สวดมนความเพียรครั้งที่59วันที่7มกราคมพศออ2569กลาบกลาบกลาบบัดน,นี้เป็นครั้งที่59ตรงกับวันที่7มกราคมพศออ2569 ข้าพเจ้านายจักกิตีบนานแจ่มขอปิ่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเป็นอาจารย์ยบูชาแด่องค์พระเขาวันปติเทระเจ้าองค์หลวงปู่สําเร็จลุนหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทน,นาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ขออนุภาพคุณพระรัตนใจครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไปบทสวดชุมนุมเทวดาสะมันตาจาักวาลิสุอัตตาราคะฉันตุเทวตาสัทัมังมุนิราชาัสสาสุนันตุสาาักขโมฆะทงังสะเคกามจะลุเปคิลิศิขาลาตาเตจันตลิเควิม,มาเน ทีเปละเทจขามีตลุวนาคาหาเนเคหาวัตถุมหิเคเตภุมมาจายันตุเทวาชลธาลวิสเมยักขะคันทพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวาลวาจานังสาธโวเมสุนันตุธรรมสาวนาการลอยัมพัทันตาธรรมสาวนาการลอยัมพัทันตาธรรมสาวนาการลอยัมพัทันตาบทสวดนมบทสวดนมการสิทธิขาถา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวัตตุอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทสุสัจเกริยาคาถานาถิเมสระนังอัญญังพุทโธเมสระนังวะลังเอเตนะสัจจวะเชนะโสติเมหุตุสัพพะทานาถิเมสระนังอัญญธรรมโมเมสระนังวะลังเอเตนะสัจจวะเชนะโสติเมหุตุสัพพะทา นาติเมศรัลนังอัญยังสังโฆเมศรัลนังวะลังเอเตนะสัจจวาวเชนะโสติเมหุตุสัพพะธาบทสดมหากาลุณิกูนาโถติอาธิกาคาถามหากาลุณิกูนาโถอัธายสัพพปานินางปูเรตวะปารมีสัพพะปะโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวาวเชนะมาหุตุสัพพุปถัวามหากาลุณิกูนาโถหิตายาสัพพปานินางปูเรตวะปารมีสัพพะ ัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจาวาเจนะมาหุตุสัพูปัฐวามหากาลุนิกูนาทสุขายาสัพะปานินางปูเรตวาปารมีสัพะปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจาวาเจนะมหุตุสัพูปัฐวาบทสวดมหาสมัยสูตรเอวมเมสุตังเอกังสามารถยังภะวาสเกสุวิหารติกาปิเลวัตุสัมิงมหานเม ตาพิกุสังเคนะสัตติปัญจมาเตหิพิกุสัตเตหิสเพเหิวะอรหันเตหิสัทสหิจะโลกะธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาหุนติภะคขวันตังทัศนายาพิกุสังคันจะอาทาโคจตุนังสุทธาวาสกาจิการนางเทวานังเอตตาหุสีายังโคภคกวาสเกสุวิหารติกะปีลาวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาพิกุสังเคนะสัตติปัญจมาเตหิพิกุสัตเตหิ สัพเพเหวะอระหันเตหิเตัสสะหิตาโลกัถะตูหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาหุติภะคะวันตังทัสสนายาปิกุสังกัญจายานุนะมะยัมปิเยนะภะคะวาเตนุปัสังกเมยามะอุปัสังกมิตาวาภะคะวะโตสันติเกปัจเจกะคาถาปัเสยามาติอัตถะโกต้าเทวตาเสยยถาปินามะภะละวาปุริโสสัมมัญชิตังวาภะหังปัสสะเลยะปัสสะลิตังวาภะหัง สมินเชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตระหินตาภักกวาโตปุระโตปาตุระหังสุอาตาโกตาเทวตาภักกวาตังอภิวาเทตาวาเอกมันตังอาทังสุเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาภักกวาโตสันติเกอิมังคาทังอภาสีมหาสมาโยปวนาสมิงเทวะกายาปสมาคตาอาคตตามหังอิมังธรรมะสามารถยังทักขิตาเยวะอปาราทิตะสังคันติ อัตโกอปาลาเทวตาภะคะวัตโตสันติเกอิมังคาทังอภาสีตรัตระพิกกวสมาทหังสุจิตังอัตโนอุชุกมะกังโสสาราเทวะเนตานิขะเหตวะอินทาริยานิลัขันติปันธิตาอติอัตโกอปปาราเทวตาภะคะวัตโตสันติเกอิมังคาทังอภาสีเจตวะขีลังเจตวะปะลีคังอินทักขีลังโอหัจมะเมชาเตจารันติสุทาวิมาราจักุมาตาสุทันตาสุสุนาคาอติ อาตาโคอปาราเทวตาะคะวะโตสันติเกอีมังคาทังอภาสิเยเกจิพูดทางสละนางคตาเซนาเตขมิสันติอปาญะปูมิงปะหายะมมนุสังเทหังเทวกายังปาริปุเรสันติอติอาตาโปะคะกวะพิกูอามันเตสีเยปุเยนะพิกเวทัสสุโลกะทานตูสุเทวตาสันนิปฏิตาหุติตถาคตังทัศนายะภิกูสังคันจาเยปิเตพิกเวไอเฮสุงอติธรรมทานังอัลหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปีพระกอบวันตานังเอตปาระมาเยวะเทวตาสันนิปฏิตาอเฮสุงเสยยธาปีไมหังเอตระหิเยปิเตพิกกเวพวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีพระกอบวันตานังเอตปาระมาเยวะเทวตาสันนิปฏิตาพวิสันติเสยยธาปีไมหังเอตระหิอาจิกิสามิพิกกเว เทวกายานังนามานิกิตติสามิพิกาเวเทวกายานังนามานิเทศิสามิพิกาเวเทวกายานังนามานิตังสุนานัสาตุกรรมนาสิกโลทภาสิสามิติเอวัมพันเตติโคเตปิโุภะควะโตปัจจโสสุงภะควะเอตัถวจะสิโลกามนุกัสสามิยัตถภูมิตาธาสิตายสิตาคิเลขภาลังปะหิตตาสัมมาหิตาปุถุสีหาวะสันลีนาโลมังสาปิสัมโุโนโอทัต โอทาตมะนาสาสุทาวิปัสสนามนาวิลาปิญโยปัญจสติยะตววเนกาปิตะละวัฒเวตถาโตอามันตยิสัทธาสามวเกสะสเนระเตเทวกายะอภิกันตาเทวิชาณธาภิกกโวเตจะอาตาปามากาลงสุตวะพุทธสสะสานังเตสัมปัตุลหุยานังอมนุสานัทสานังอเปเกสะตมะตะคุงสหัสังอัตตาสัตตเลิงสัตังเอกสหัสานังอมนุสา นามัตถสูงอภเปเกนันทามัตถคุงติสาสภพุตตาอหุงตันจัพสภอภิญญายะวะวะกิตวานาจักรุมาตตาตัวอามันตยิสัทธาสาวะเกสศสเสนระเตเทวะกายะอภิกันตาเตวิชาณธาภิกกโวเยโวหังกิตยิสามิขีราหิอนุปุปโสะสัตสหสาวะยาคาภูมากาปิลาวัฒวะอิจิมันโตชุติมันโตวันนัมันโตยัสสีโนโมทามานาอภิกามุภิกขุนางสมิติงมะนัง ชาสหัสหาเหมาวตายะขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนัมันโตเยสสติโนโมทมานาอภิกามุภิคูนังสมิติงวนังสาตากิลาติสหัสหายะขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนัมันโตเยสสติโนโมทมานาอภิกามุภิคูนังสมิติงวนังอิเจเตโลโสลาชสหัสหายะขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนัมันโตเยสสติโนโมทมานาอภิกามุภิคูนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตายาข้านานัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันน้มันโตยะสสิโนโมทะมานาอภิการมุภิคูนัสพิติงวันังกุมพิโลราชาคหิโกเวบุลลสันิเวสนังพินโยนางสัตตสหสังยาขานังปะยิลูปะสติกุมพิโลราชาคหิโกโซปะคะสมิติงวันังปุริมันจติสังราชาทตาลทโภปซาสติคันทัพพานังอธิปฏิมหาราชายะสสิโซปุตตาปิตัสัพพะหะโวอินทนามามหาปรา อิติมันโตชุติมันโตวันน้ันโตยสสิโนโมทัมานาอภิกรรมุพิคูนางสมิติงว่านังท่ากินันจัดทิสังราชวิลุนโหตัดภาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชยสสิโสปุตาปิตาสพะหาวอินทนานามามหาปราอิทิมันโตชุติมันโตวันน้ันโตยสสิโนโมทัมานาอภิกรรมุพิคูนางสมิติงว่านังปัจฉิมันจัดทิสังราชาวิลุปะคูปัสาสตินาคานังอธิปฏิมหาราชายสสิโส ปุตตาปิตาสพะหาโวอินทนามามหาปาราอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตเยสสิโนมูทะมานาอภิกรมุภิกูนังสมิติงวะนังอุตตรันจัติสสงราชากูเวโรตตปัสสะสติยะขานังอธิปติมหาราชายาสสิโสปุตตาปิตาสพะหาโวอินทนามามหาปราอิติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตเยสสิโนมูทะมานาอภิกรมุภิกูนังสมิติงวะนังปุริมา ทิสังทัตตะละโททักิเนนะเวรุหังโกปชิเมนะเวรุปะโคกูเวโรอุตลังทิสังจัตตารโเตมหาราชามันตาจัตุโรทิสาทัทันละมานะอัตังสุวานีกาปิลวัฏเวเตสังมายาวิโนทัสะอาคูวันจานิกาสทามายาโกเตนทุเวเตนทุวิปูจาวิปูตุสหะตันจันทโนกามาเสโทจากอินุขันทุนิขันทุจะปานาโทโอปมัญโยจะเทวสุโตจามาตาริจิตาเสโนจากคันธโพนารราชาชนโนสโพ อาคูปัญจสิโคเจวะติมพระโรสุริยวัชชาเอเตจันเจจราชโนคันทภาสหราชุพิมุทมานาอภิกามุภิกุนางสมิติงมะนังอาทาคูนาภาษานาคาเวสาลาสหตัชกากมพาลัสตะลอาคูปยาคาสหยาติพิยามุนาทตาลัทธะอาคูนาคยัสสิโนเอราวนโนมหานาคุโตปคัสสมิติงมะนังเยนาคราเชสหสหรันติทิพาทิชาปกิวิสุทธจักคูเวหยาซา เตวานมัชชปตาจิตราสุปันนาอิติเตสนามังอาภยันตทานาคราชาณามาสิสุปันนาโตเขมมัมกกาสิพุทโธสัญหาหิวาจาหิอุปวะหยันตานาคสุปันนาสะละนามังังสุพุทธังชิตตวชิระหะเทนาสมุทังอสุราสิตาปาตตาโลวาสวัตเสตตอิติมันโตยัสศีนกาลกัญชาปิหะมหาพิสมาอสุราธนาเวคสา เปปัจจิติสุติจติจะหาลาโทนโมจิสหัสตันจัปพาลิปุตานังสัพเพเวโรจนะมกาสนะหิตตวะพาลิงเสนังลาหูปัทมาโมปาขะามงสมาโยธานิพันธันเตภิกขูนังสามิติงวะนางอาโปจเทวาสปัทเทวีจเตโชวาโยตัฐข้ามงวัลุนาวัลุนาเทวา สมุจจะยัสสาสหเมตากลุณากายิกาอาคูเทวายัสสินทัศติเตถัากายาสพีนานัตวันิโนอิติมโตชุติมโตวันนัวันโตยัสสินุโมทะมานาอภิกามุภิกุนังสมิติงวนังเวทูจะเทวาสาหาลีจะอาสมาจะทุเวยามาจันทัศสุปนิสาเทวาจันทมาคูปุรักกิตาสุริยะสุปนิสาเทวาสุริยะมาคูปุรักกิตานัขตานีปุรักกิตาวาอาคูมันทัพวะลาหากวสุนังวาสโวเโสโทสโกปาค้าปุรินทัโท ท่าเซตทัศธากายาสปพนานัตตะวันนิโนอิติมันตุชุติมันโตวันน้ำวันดวเยสสีโนโมทัปมานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวะนังอาทักุมหาภูเทวาชละมคิสิขาลิวะอาริทากาจารโลชาจารอมมาบุพานิพาสิโน วะลุนาสหะธรรมาจะอาจุตาจะอนิชกาสุเรยะลุจิลาอาคูอาคูวาสวาเนศิโนทัศิเตทัสทากายาสเพนานตวันนิโนอิทิมันโตจิติมันโตวันัมันโตยะสิโนโมทะมานาอภิกามุภิกขุนางสมิติงมะนังสะมานามหาสะมานามนุสสะมนุสุตตมาขิทาปทุสิกะอาคูอาคูมณุปทุสิกะอาทักูหันละโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโน ปาลคามหาปาลคาอาคูเทวายัสสิโนทัสเตตัสสทากายาสเปนานตวันิโนอิทิมัโตชุติมัโตวันนัมโตยัสสิโนโมทามนาอภิกามุภิกุณังสมิติงมะนังสุการกะลุมหาอรลุนาอาคูเวคะนัสาสหโอทาตะไครห้าปาโมคะอาคูเทวะวิจขณนาสธามมตาหานลคาชามิสกาจยัสสิโนทานายังอาคาปันโนโยติสะอภิวัสติ ทัสเสตถะสัทากายาสเพนะนัตตะวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันัมันโตยยสสินโนมทะมานาอภิกามุภิกุนังสมิติงวะนังเคมิยาตุสิตายามากัตถกาจจะเัสสินโนสัมพิตกาลามาเสตถโชตินามาจะอาสาวะนิมานารติโนอาคูอาทักูปะละนิมิตาทัสเสตถะสัทากายาสเพนะนัตตะวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันัมันโตยยสสินโนมทะมานาอภิกามุภิกุนังสมิติงวะนัง สัทเทเตเทวานิกายาสเปนานัตตวานิโนนามันวะเยนะอาคันชงเยจันเยสัติสาสหะปภูฏฐาชาติมักีลังโอคตินมนาสวังท่าเคโมฆาตาลังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสัพรามาปรมาโตจัปปุตาอิทิมาโตสหัสนังกุมาโลติโสจาโสปาฆาสามิติงวนังสหัสัพรามาโลกานังมหาพรมาพิติทัตติอุปปันโนชุติมันโทพิสมากายโยเยสัสีโสท่าเสตออิสระอาคูปเจกะวัสวัตติโนเตสันจามัจโตอาคาหาลิโตปริวาลิโต เตจจสเพออภิกันเตสินเทเทเวสพรมเกมมลสีนาอภิกามิปัสการหันสมันที่ยังเอถาคันหาาพันธาถาลาเคนาพันธามาถูโบสมันตาปริวาลิธามาวูมุนจิทาโกจินัง อิติธาตมหาเซโนกันหาเสนังอภิสัยิปานีนาตะละมหาชาสลังกตวานภเพระวังยะธาปวุสโกเมโคธนายันโตสวิชุโกจติธาโสปัจจุทาวติสังกุโตอาศยังวะเสตันจัตสภังอภินายะวะวะกิตวานาจักุมมาตโตอามันตยิสัทธาสาวะเกสัสเนระเตมาลเซนาอภิกันตาเตวิชานาทาภิกขโวเตจ่าอาตาปามากกะลงสุตวะพุทธะสัสนาัง มีตาลากิเหปกามุงเนสังลมังปีอินชัยุงสัพเพวิจิตะสังฆามาพยาติตายัสสีโนโมทันติสหะภูเตหิสาวกตาเตชะเนสุตาติบทสวดจุลชัยยปกรณ์นะโมเมพุทธเตชะสาลตนาตายธรรมิกาเตชะปัสสิติปัสสิเทวานาลายะปัลลมสุสลาสิทธิปรมาจักินทาจัจตุโรกาคัมพีลักกา สมุทาปูตุงคังคาจัสารรามาชัยยปัสสิทธิพระวันตุเตชัยยะชัยยธลนีธลณนีอุทธทิอุททีนาทีนาทีชัยยะชัยยขคนละตนละนิัยนิไหลาสสินะเมรุลานจปนนาลาเชชัยยะชัยยคคมพีละสมพีนาคินทนาคีปีศาจปูตกาลีชัยยะชัยยทธนิมิตาโลกีชัยยะชัยยสิงคีสุทธาทานนโมขาชาชัยยะชัยยวาลุนนมูขะสาตาชัยยะชัยยะจำปาทินาคกุลคันโตกชัยยะชัยยข้า คนนตุลงสุกัลล์พผู้ทงสีหาพยาคตีปาชัยยะชัยยะว่าลุนนมุขยาตาชิตาชิตาเสนาลีปุณัสุดทินัละดี ชยชยสุขัสสุขัชีวีชยชยาธลรณีตะเลสะทาสุชยาชยชยาธทรณีสันตินสัทาชยชยมังกลาดัญญาปวักเกีชยชายาวลุนยเกชยชยลักขเสสุลพูจเตชาชยชยพรหมินทคนาชยชยราชาทิลาสัชชายชยปัทวิงสพังชยชยาอรหันตาปเจกับพุทธสาวังชยชยามหิสุโลหะโลหลินเทวา ชัยยะชัยยะพลมาสุลโคชัยยะชัยยะนาโควิลุนาโควิลุปโคจันทิมาลาวิยินโทจาเวนะเตโยจักุวโลวัดุโนปีจะกอาคีวาโยจะปาชุนหกุมาโลทัตตะลัทาโกอัาตะลัสมาหาเทวาสิทธิตาปัสอาทโยอิสีนุสาวกาสพาชัยยะรามุปวันตุเตชัยยะธรรมูจัสังโคจัทสปาโรจัชัยยะกังเอเตนะชัยยะเตเชนะชัยยะสธิปวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะหุตุเตชัยยะมังค์รัง ชโยปิปุตตสัสสิลิมาโตอายังมลสัจปาปิมาโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาพรหมกนามหิสิโนชโยปิปุตตสัสสิลิมาโตอายังมลสัจปาปิมาโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาอินทกนามหิสิโนชโยปิปุตตสัสสิลิมาโตอายังมลสัจปาปิมาโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาเทวกนามหิสิโน เฉโยปิปุตธัสสิลิมาโตอายังมลสัจจปาปิมาโตปราเฉโยโอโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาชฉยตาธาสุปันนักนาหมหิสิโนะเฉโยปิปุตธัสสิลิมาโตอายังมลสัจจปาปิมาโตปราเฉโยโอโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาชฉยตาธานาคขกนามหิสิโน ชโยปิปุตตะสิลิมาโตอายังมลสัจปาปิมาโตปลลัชโยโอโกสยามโพธิมันเตปโมติตาชยัตถาสุพรัมคณามหิสิโนชยันโตโพธิยาโมเลสักยานังนันติวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยัตสุชยเมังคะเลอปัลลชิตาปัลลังเกสีเสปทาวิโปคะเลอภิเสเกสะพะพุทธานังอคัปโตปโมทติสุนักขตังสุมังคะลังสุปปัพทังสุงหูติตัง ໂກຄະໂນສົມຸໂຫໂຕຈາສຸຍິດທັງພະມະຈາລິສຸປະທະກິໜັງກະຍະກຳມັງວາຈາກຳມັງປະທະກິໜັງປະທະກິໜັງມະນຸກຳມັງປະນິທີເຕປະທະກິນາປະທະກິນານິກກະຕະວະນະນະພັນທະທີປ เตอัถลัทธาสุกิตาวิรุฬหะพุทธศาสนีอโลคาสุกิตาหุตธาสเพสหสัพเพหิยาติภิสุนันตุพนโตเยเทวาอสังมิงธานีอธทิตกตาธีคายุกาสตาหุนตุสุกิตาหุนตุสภพทตาลักขันตุสัพพสัตตาลักขันตุจินาสาสานังยากาจิปัฏนาเตสังสัพเพปูเรตุนมโนลทธายุตตากาลีปวสันตุวัสังวาสวรหกกาโลคาจุปัถวาเตสังนิวาเรตุจะสภพทตากายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยธาลหัง บทสวดธรรมนิยามสุตตังเอวเมสุตังเอกังสมยังภคกวาสาวัตถิยังวิหารติเชตะวเนอนาคปพินทิกัสอารามีตรตรโคภคกวาพิกูอามันเตสิพิกขวติพัทันเตติเตพิกูุภควะตปัจจโสทุงภคกวาเอตทวโจาอุปาทาวะพิกขเวตตะคตาังอนุปาทาวะตทกคตางทิตตะวสาธาตุธรรมติตตาธรรมนิยามตาสเพสังขาราตุอนิจจติ တੰတထထကတောအဘိသံဘုဇ္ဇတိအဘိသမေတိအဘိသံဘုဇ္ဇိတဝအဘိသမေတဝအာတိကာတိသေတိပညာပေတိပထပေတိဝိဝရတိဝိပစ္စတိဥဒ ಾನ ီကနုတိစဖေ ਸੰ ခရအနိစ္စာတိ อุปาทาวาพิกเวตาทักตานังอนุปาทวาตาทักตานังทิตาวะสาธาตุธรรมตทิตตาธรรมะนิยมตาสะเพสังขาราทุขาติตังตาทักโตอภิสัมบุจติอภิสเมติอภิสัมบุจิตวาอภิสเมตวาอาจิกาติเทเสติปัญญาเปติปัตถาเปติวิวัลติวิบัจติอุตานิกโลติสะเพสังขาราทุขาติอุปาทาวาพิกเวตาทักตานังอนุปาทวาตาทักตานังทิตาวะสาธาตุธรรมตทิตตาธรรมะนิยมตาสะเพธธรรมะอนัตตาติ ตังตะท้าโตอบิสัมปุจติอภิสเมติอบิสัมปุจิตวะอภิสเมตวะอาจิกาติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐาเปติวิวรลติวิบัจจติอุตานีกโรติสัพเพธมะอนัตตาติอิตมะโวจะภะควะอัตมานาเตปิกูภะควะโตภาสีตังอภินันทุนติบทส่วนพระเทกรัตตคาถา อติตังนนาวะขเมยยะนัมปฏิกังเคอนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงพอวงถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยะถาติตัมปะฮีนันตังอปัตันจาอณาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ล้าไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุปนันจะโยธรรมังตถาตถาวิปัสติอสังหิลังอสังกุปังตังวิธามนุปัลลุหะเย ผู้ใดเห็นทามันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นนั้นอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนงันคลอนแกลนเขาควรพ่อควรอาการเช่นนั้นไว้อาเชว่ากิจจะมาตาปังโกชัญยามาลรนังสุเว้อมเพียรเป็นกิจที่ต้องทําวันนี้ใครจะรู้ความตายแม่พุ่งนี้นาหินนสังขารันตนีนะมาหาศีนีนามาจุนาพาะการผัดเพี้ยนต่อมาจุนาซึ่งมีเศนามากย่อมไม่มีสําหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิงอหุัตามะตันทิตังตังเวพัฏเทกัลตโตติสันตโออาจิกเตมุนี ผู้นี้ผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียดขันทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่ไม่พียงราตีเดียก็น่าชมบทสวสดธรรมะสังมีขาปัญจเวคนะสาพเพสังขารอาอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูป,ประธรรมนามธรรมตั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยง เกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปัพเพสังขาราทุฆาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปัพเพธมาอนาตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเรา ว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอทุกวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุกวังมรละนังความตายเป็นของยั่งยืนอาวัาสังมายามะริตพังเอเราจะพึงตาเป็นแท้มรณะ,ะปัิโยสานัง,ม,ตตง,งมีชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังมีอนิจจตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มาละนางเมีนิยะตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตะคนที่จะสังเวชอายังกายโยอาจิรังร่างกายนี้มีได้ตั้งอยู่นานอเปตวญญา,ปะะาวิญญาณูคลั้นปัสกาวิญญาณฉุดโทอันเขาทิ้งเสียแล้วอธิเสสติจากนอนทับปัทะวิงซึ่งแผ่นดินกาลิงขลังอีวะประดุดดังว่าทอนไม้และทอนเฟืนองนิรัตถังหาประโยชน์มีได้อนิจาวัตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาทมะยะธรรมวิโน มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปาชิตวานิรุชันติคลั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังบูปะสมุสโคความเข้าไปสงบระง,งับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสัตตมรันติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มาลิงสุตจมะริสาเลที่ตายแลแ้วลกำลังจะตายตาเทวหังมริสามิเราก็อยากตายอย่างนั้นเหมือนกันนาถิเมเอทัสังสยโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแกเ่เราเลยบวชเสดเมตาย,ยัางกินจิต ยังกินจีกูสลังกัมมังสัพปีหิพัติหิกตังปุญญโณอนุโมทันตุสุนันตุปุนโตเยเทวะอัสมิงธานี อาทิตกตาธีคาจุกาสัตถาหุนตุสุขิตาหุนตุทุกขะปมุญจันตุมาตาปิตาสุขิตาหุนตุทุกขะปมุญจันตุสัภีญาติกาสุขิตาหุนตุทุกขะปมุญจันตุสัพเพอายาติกาสุขิตาหุนตุทุกขะปมุญจันตุสัพเพปิสาสัพพเยะกาสัสภีปิตาสุขิตาหุนตุทุกขะปมุญจันตุสัพเพอาจาริยุปัชัยญาสุขิตาหุนตุทุกขะปมุญจันตุสัพเพนาคาตาสุขิตาหุนตุทุกขะปมุญจันตุสัพเพเทวาสุขิตาหุนตุทุกขะปมุจััันนนตตตุุสสสพพเามมิิงชโว อดสวดบูชาหลวงปูท่ทวดณโมโพธิสตัตว์อากันติมายะอิะติภะกวาณโมโพธิสัตว์อากันติมายะอิะติภะกวาณโมโพธิสัตว์อากันติมายะอิติภะกวาปฏิทานคาถายาเทมวตาสันติบิหารวาสิเีทูปิฆะเลโพธิฆะเลตหิงตหิงตาธรรมะทานีนัปปวันตุปูชิตาโสทิงกะโลนเททะบิหารมัทเลเทลาจามัชานวากาจพิกาโว สาลามิการธนปฏิอุบาสกาขามาจัตเทสานิขามาจัตอิสลาสปานาปูตานิสกิตาพวันตุเตชะลาผู้ชาเยปิจะอันทสัมภวาสังเสทชาตาอัทโวปปาติกานิญานิกังธรรมะวังปฏิจเตสเพปิทุกัสสการุตุสังขยังทัตุจีลังสตังธรรมโมธรรมะธลาจปุฆลา สังโฆโหตุสมาโควะอัธญายาจาริตายาจาอะเมระขะตุสัทธรมุสัเพปิธรรมะจาริโนมุติิงสัมปะปุเนยามะธรรมีอริยะปเวทิเตปัสสนาโหตุสัเพปิปานิโนพุทธศาสนีสามัทลังปเวชันโตกาลิเทโวปวัสตุมุติภวยาสตานังสมิทังเนตุเมทะนิงมาตาปิตาจะอัตระชังนิจังลักขันติปุตตะกังเอวังธรรมีนราชานุปชังลักขันตุสัพพธาเทวตาอุโยชนะคาถา ทุกขปตาจันนิทุกขพยายาปัตาจันนิพยายโสกปัตาจันนิโสขหุ่นตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอามเหหิสัมภัตทางปุญญสัมปัตทางสัพเพเทวานุโมทันตุสัาพะสัมปติสทธิยาทานังทัตันตุสัตยัสีหลังละคันตุสัพพะทาภาวนาพิลาตาหุนตุข้าจันตุเทวตาขาตาสุมังคลคาถา มุตตุสัพพังสุมังค์ลังลักขันตุสัพพะปฏิวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะสุติหุนตุนิรันตังมุตตุสัพพังสุมังค์ลังลักขันตุสัพพะปฏิวตาสัพะธรรมานุภาเวนะสุติหุนตุนิรันตังมุตตุสัพพังสุมังค์ลังลักขันตุสัพพะปฏิวตาสัพะสังฆานุภาเวนะสุติหุนตุนิรันตัง สพเพุทธางพะละปตาปจิกานันจะยังพัลังอรหันตานันจะตชชนละลขังปันธมิสพโสสัสเพพุทธงพระลปตะปจิกานัจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนละลขังปัธมิสพโสสดพเพพุทธงพระลปตะปจิกานัจะยังพลังอรหันตานันจะตชนะลขังปันธมิสสพโส สปีุตพละปัตตาปเจกานันตยังพลังอรหันตานันจตเตชนลมธรมิสัพพโสสปีบุตรพละปัตตาปเจกานันตจะยังพลังอรหันตานันจตเตชนัลนมันธรมิสัพพโสสปีปุตรพละปัตตาปเจกานันตยังพลังอรหันตานันจตเตชนลมันธรมีสัพพโสสปีปุตรพละปัตตาปเจกานันตยังพลังอรหันตานันจตเตชนลมันธรมีสัพพโส สป,ปีพู้ตาพระปัตาปัจเจรานันจะยังพระลังอราหาันตานันจะเตเชนั้นรักของมันธรมิสสะพัสโศสพีพุทธาพระปัตาปัจเจกานันจะยังพระลังอรหันตานันจะเตเชนั้นรักของมันธรมิสัพัสโสด้วยอำนาจแห่งบุตรกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอนอมก้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนงางเจ้าสิริกิ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสูส่สวรรคาลาย ขออน,นิสงส์งแห่งบุญกุศลน,นี้จงเป็นสพัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แข็งแกร่งปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยและอันตรายทั้งปวงขอได้มีขอให้มีแหล่งและได้อสุจจิตมั่นคงและมีแหล่งและได้เสริมเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขอจะได้มีแก่ข้าพเจ้าและครอบครัวของข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสาม,มาทิติิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำลงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานอีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุมโมทนาสาธุการในบุตรกุศลนี้โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้องสงอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิตายอ่อเศษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งอมโหรได้จ,จัดสร้างขึ้นให้เปลี่ยนด้วยผู้ธานุภาพเทวานุภาพและลิทธานุภาพอัศกดิธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ข้อรองและบูชาทุประการเทอญส